สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยนะคะ มีประสบการณ์แบบขุ่นเคืองใจไม่พอใจ หรือบางทีก็อาจจะถึงขั้นแบบแค้นเลยเนาะจากสิ่งที่คนอื่นทำหรือพูดกับเรา
ครับ เป็นเรื่องปกติเลยครับ ความรู้สึกแบบนี้
ใช่ค่ะ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่เอ่อบั่นทอนความสุขเราเนาะทำให้ใจเรามันไม่สงบ วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องนี้ค่ะ ถึงแนวทางการรับมือกับความรู้สึกแบบนี้
ครับ
โดยเฉพาะการที่เราจะไม่จมอยู่กับความโกรธความแค้น แต่เราจะเลือกปล่อยวาง แล้วก็พยายามทำความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมกันค่ะ
อืม น่าสนใจครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้ก็มาจากวิดีโอธรรมะบรรยายใน YouTube นะคะ ชื่ออย่าโกรธ อย่าแค้นใคร ปล่อยให้กรรมทำลายชีวิตเขาเอง จากช่องแสงธรรมส่องใจค่ะ
ครับผม
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาทำความเข้าใจกันค่ะว่าทำไมการที่เราไม่ผูกโกรธไม่แค้นเนี่ยมันถึงเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง แล้วก็แนวคิดเรื่องกรรมเนี่ยมันทำงานยังไง เพื่อให้เราแบบหาความสงบในใจเจอ
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าความรู้สึกไม่พอใจหรือโกรธเนี่ย มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริง ๆ นั่นแหละครับ แต่ว่าหัวใจสำคัญเลยคือเราจะเออตอบสนองกับมันยังไงมากกว่า
อืม วิธีที่เราเลือกตอบสนอง
ใช่ครับ วิธีที่เราเลือกนี่แหละ ที่จะส่งผลโดยตรงเลยต่อคุณภาพชีวิตแล้วก็ความสงบสุขของเราเองครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยนะคะ ในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาเปรียบเทียบความโกรธความแค้นไว้ได้แบบเห็นภาพมากๆเลยค่ะ
ครับ ยังไงครับ
เขาบอกว่าเหมือนเป็นไฟในใจ ที่มันพร้อมจะเผาเราตลอดเวลา มีประโยคนึงที่แบบโดนใจมากคือ ไฟแห่งความโกรธนี้ไม่เคยเผาใครได้เท่ากับตัวเราเอง
โอ้โห ชัดเลยครับ
คือเหมือนกับว่าคนแรกที่โดนเผาก็คือตัวเรานี่เองนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะความโกรธเนี่ยผลกระทบมันตรงไปที่สภาวะภายในของเราเลยนะ ทั้งร่างกายทั้งจิตใจเลย
ค่ะ
อย่างที่ในวิดีโอเขาอธิบายอาการต่างๆ เช่นแบบ ใจสั่น หน้าแดง มือไม้สั่น หรือบางทีคิดฟุ้งซ่านไปหมดเลย
กินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับ มันรบกวนความปกติสุขของเราไปหมดเลย ชัดเจนมากครับ
แล้วมีอีกอุปมาหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ เรื่องการถือถ่านไฟร้อนๆนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ที่ว่าเหมือนเราหยิบก้อนถ่านไฟร้อนๆหวังจะปาใส่คนอื่น แต่ก่อนที่ถ่านไฟก้อนนั้นจะลอยไปถึงตัวเขา มือของเราเองก็ต้องพุพอง ตรงนี้มันสะท้อนอะไรคะ
โอ้ อันนี้ชัดเจนมากครับ มันสะท้อนว่าการที่เราจมอยู่กับความโกรธเนี่ย มันคือการลงโทษตัวเองเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ใช่การไปลงโทษคนที่เรารู้สึกโกรธเขา
อือฮึ
แนวคิดนี้มันก็สอดคล้องกับเอ่อพุทธพจน์ที่ว่าอโกเทนชิเนกธรรมนะครับ
ค่ะ
คือการเอาชนะความโกรธได้ด้วยความไม่โกรธ ซึ่งการที่เราเลือกที่จะไม่โกรธตอบ หรือไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์แบบเดียวกันเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเรายอมแพ้นะครับ
ไม่ใช่การยอมแพ้
ไม่ใช่ครับ แต่มันคือการดึงพลังกลับมาที่เรา คือการควบคุมตัวเองให้ได้ เป็นการเลือกที่จะไม่ไปร่วมสร้างความทุกข์ต่ออีกแล้ว
อืม
แล้วการให้อภัยในบริบทนี้นะครับ ก็เลยไม่ใช่การที่เราไปเห็นด้วยว่าเขาทำผิดนะ ไม่ใช่เลย แต่คือการปลดปล่อยตัวเราเองออกจากพันธนาการทางอารมณ์นั้นมากกว่า
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือเราเลือกที่จะไม่ทำร้ายตัวเองซ้ำด้วยความคิดด้วยความรู้สึกของเราเอง ทีนี้อีกประเด็นที่ในวิดีโอเขาเน้นมากๆเลยก็คือเรื่องกฎแห่งกรรมค่ะ
ครับผม
เขาอธิบายไว้ว่า กรรมคือการกระทำเนาะ ทั้งกายวาจาใจ แล้วผลของการกระทำเนี่ยมันจะตามมาเสมอ ตามหลักที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ประเด็นเรื่องกรรมนี้สำคัญมากครับ ในวิดีโอเขาอธิบายว่ากรรมเนี่ยมันเหมือนเป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่งเลย ที่มันเที่ยงตรงยุติธรรมเสมอ
ค่ะ ยุติธรรมเสมอ
แล้วก็ทำงานอย่างเงียบๆด้วยนะครับ ไม่ได้ป่าวประกาศอะไร แล้วก็เปรียบเหมือนเงาที่ติดตามตัว
เงาตามตัว
ใช่ครับ คือยังไงก็ตามผลของการกระทำเนี่ย มันก็จะปรากฏกับคนที่ทำนั่นแหละ ไม่ช้าก็เร็วครับ
ซึ่งจุดนี้เองค่ะ ที่ในแหล่งข้อมูลเขาชี้ว่า เราไม่จำเป็นเลยนะ ที่จะต้องไปคิดแค้น หรือพยายามจะไปหาทางแก้แค้นใคร
ครับ
เพราะสุดท้ายแล้ว กรรมหรือผลการกระทำของเขาเองนั่นแหละที่จะทำหน้าที่ของมัน
มีการเปรียบเทียบไว้น่าสนใจด้วยครับ เรื่องการหว่านเมล็ดพืช
อ๋อ ค่ะค่ะ
เขาบอกว่า หว่านพริกย่อมได้พริก หว่านมะม่วงย่อมได้มะม่วง คนที่เขาทำไม่ดีกับคนอื่นเนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เขาหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีลงในผืนนาชีวิตของตัวเองนั่นแหละครับ
อืม หว่านอะไรได้แบบนั้น
ใช่ครับ พอถึงเวลาผลที่ไม่ดีไม่น่าพอใจมันก็งอกเงยขึ้นมาเอง หน้าที่ของเราจริง ๆ แล้วจึงไม่ใช่การไปตัดสิน หรือไปเฝ้ารอการลงโทษใครเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าการทำแบบนั้นมันสิ้นเปลืองพลังงานใจเราเปล่าๆครับ การไปหมกวุ่นกับกรรมของคนอื่น มีแต่จะทำให้ใจเราขุ่นมัวไม่สงบ แล้วเผลอๆอาจจะสร้างกรรมไม่ดีเพิ่มให้ตัวเองไปอีกด้วย
อืม อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ แต่ว่าในทางปฏิบัตินะคะ บางทีมันก็ยากนะคะ ที่จะแบบปล่อยวางได้ทันทีเลย
ครับเข้าใจได้ครับ
โดยเฉพาะเวลาที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย การที่เราจะปล่อยให้กรรมจัดการอย่างเดียวเนี่ย มันจะทำให้คนที่ทำไม่ดีเขาได้ใจไปหรือเปล่า หรือมันจะเกิดผลเสียระยะสั้นกับคนอื่นๆ อีกไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และก็สะท้อนความรู้สึกที่ผมว่าหลายคนคงเคยมีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
คือการเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเพิกเฉยต่อความไม่ถูกต้องไปสมดนะครับ หรือว่าปล่อยให้มีการทำร้ายกันเกิดขึ้น โดยที่เราไม่ป้องกันอะไรเลย
อ๋อค่ะ
การป้องกันตัวเอง หรือการดำเนินการตามกระบวนการทางสังคม หรือทางกฎหมาย เวลาเราถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ย อันนี้เป็นคนละเรื่องกับการที่เราจะผูกใจเจ็บแค้นนะครับ
คนละส่วนกัน
คนละส่วนกันครับ การปล่อยวางในที่นี้จริง ๆ แล้ว มันหมายถึงการจัดการกับไฟในใจของเราเอง คือไม่ให้ความโกรธแค้นมันมาเผาผลาญเรา
อืม จัดการใจเราก่อน
ใช่ครับ ส่วนการกระทำของคนอื่นเนี่ย ถ้ามันส่งผลกระทบในวงกว้าง หรือมันผิดกฎหมาย มันก็ย่อมมีกลไกอื่น ๆ ในสังคมเข้ามาจัดการได้อยู่แล้ว แต่หัวใจสำคัญคือ อย่าให้ความปรารถนาที่เราอยากจะเห็นเขาได้รับผลกรรมเนี่ย มาเป็นตัวกำหนดความสุขหรือความทุกข์ในใจเราเอง
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ คือแยกเรื่องการจัดการภายนอกกับการจัดการภายในใจเราเอง งั้นมาต่อกันที่เรื่องพลังของการให้อภัยและการปล่อยวางนะคะ ในวิดีโอเปรียบเทียบว่า ความแค้นเป็นเหมือนโซ่ที่ล่ามใจเราไว้
ครับ
แล้วการให้อภัยก็เหมือนกับการที่เราไปปลดโซ่นั้นออก
ใช่เลยครับ การให้อภัยในความหมายนี้เนี่ยไม่ใช่การไปลบล้างความผิดที่เขาทำนะ หรือการไปบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะโอเค ไม่เป็นไร ไม่ใช่แบบนั้น
ไม่ใช่เลย
แต่คือการที่เราตัดสินใจที่จะไม่แบกความทุกข์จากเรื่องนั้นต่อไปอีกแล้ว เพื่ออิสรภาพทางใจเราเอง เป็นการปลดปล่อยเราออกจากอดีตครับ
ปลดปล่อยตัวเอง แล้วการปล่อยวางล่ะคะ มีความหมายที่ลึกไปกว่านั้นอีกไหมคะ
การปล่อยวางถ้าจะให้ลึกลงไปอีก คือการยอมรับความจริงพื้นฐานอย่างหนึ่งครับ ว่าเราควบคุมการกระทำของคนอื่นไม่ได้ แต่เราควบคุมการตอบสนองของเราได้
อือหือ จริงค่ะ
เราเลือกได้ครับว่าจะปล่อยให้สถานการณ์ภายนอกเนี่ยมันมากำหนดสภาวะในใจเราหรือเปล่า ในแหล่งข้อมูลเขาก็เปรียบเทียบว่า ให้ปล่อยให้ความคิดความรู้สึกที่ขุ่นมัวไหลผ่านไปเหมือนสายน้ำใช่ครับ
เหมือนสายน้ำเลย
คือไม่ไปยึดเกาะมันไม่ไปตอกย้ำมัน พอเราไม่ให้ความสำคัญกับมันมากเกินไป เดี๋ยวเอ่อมันก็จะค่อยๆ จางหายไปเองครับ
เหมือนกับการที่เราฝึกสังเกตอารมณ์ เหมือนเราดูเมฆลอยผ่านไปบนฟ้า โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเมฆก้อนนั้น
ตรงประเด็นเลยครับใช่เลย แล้วมันก็เชื่อมโยงกับหลักธรรมที่ว่านะหิเวเรนเวรานิสัมมันตีถะกุถาจนัง
ค่ะ
คือเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร การที่เราเลือกที่จะไม่ตอบโต้ด้วยความอาฆาตแค้นเนี่ย มันคือการตัดวงจรของความขัดแย้ง ไม่ให้มันดำเนินต่อไปแบบไม่รู้จบ
ตัดวงจร
ใช่ครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการพูดถึงการวางเฉย ในความหมายที่เป็นอุเบกขาด้วยนะครับ
อุเบกขา
คือการมีใจเป็นกลาง ไม่ใช้อารมณ์รุนแรงเข้าไปตัดสิน พอใจเราสงบเป็นกลาง เราอาจจะมองเห็นสถานการณ์ตามความเป็นจริงได้มากขึ้น จนกระทั่งอาจจะเข้าใจได้ว่าการกระทำที่ไม่ดีของคนอื่นเนี่ยบางทีมันอาจจะเกิดจากความทุกข์ ความกลัว หรือความไม่รู้ของเขาเองก็ได้
อืม
ซึ่งถ้าเรามองไปถึงจุดนั้นได้นะครับ ความโกรธเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นความเข้าใจ หรืออาจจะถึงขั้นเป็นความเมตตาสงสารได้เลย
โห การเปลี่ยนมุมมองไปถึงขั้นเมตตาสงสารได้นี่เป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าสนใจมากค่ะ ในวิดีโอยังมีตัวอย่างคลาสสิกมาก ๆ ที่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก คือนิทานชาดก เรื่องขันติวาทีดาบส พอจะเล่าให้ฟังแบบย่อๆได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากจริง ๆ ครับ คือขันติวาทีดาบสเนี่ยเป็นนักบวชที่ท่านบำเพ็ญตบะ โดยเน้นเรื่องความอดทน หรือขันติเป็นหลักอยู่ในป่า
ค่ะ เน้นความอดทน
ใช่ครับ วันหนึ่งพระเจ้ากลาภูซึ่งเป็นกษัตริย์ที่เอ่อมีโทสะรุนแรงมาก เสด็จประพาสป่าแล้วก็มาเจอท่านดาบสเข้า ก็เกิดความไม่พอใจ แล้วก็อยากจะทดสอบความอดทนของดาบส ก็เลยสั่งให้ลงโทษทรมานอย่างหนักเลยครับ
โหดร้ายขนาดไหนคะการทรมานนั้น
เริ่มตั้งแต่การเอาแส้หนามมาเคี่ยนเลยครับ จากนั้นก็สั่งให้ตัดอวัยวะทีละส่วน
โอ้โห
ๆ ทั้งตัดมือ ตัดเท้า ตัดหู ตัดจมูก พร้อมกับถามย้ำๆตลอดว่า ยังจะยืนหยัดในเรื่องความอดทนอยู่ไหม
แล้วดาบทท่านตอบว่ายังไงคะ
ท่านดาบสก็ยังคงสงบนิ่งนะครับ แล้วก็ตอบกลับด้วยใจที่มั่นคงมาก บอกว่าความอดทนของอาตมาไม่ได้อยู่ที่ผิวหนัง แต่อยู่ที่หัวใจ
อยู่ที่ใจ
ใช่ครับ นี่คือแก่นสำคัญเลย ความอดทนที่แท้จริง มันอยู่ที่สภาวะจิตใจ ไม่ใช่เรื่องของร่างกายภายนอก และจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้นะครับ คือผลของการกระทำที่โหดเหี้ยมนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นกับพระเจ้ากลาภุแทบจะทันทีเลย
เกิดขึ้นทันทีเลยเหรอคะ
ในวิดีโอเล่าว่าพอพระองค์เสด็จกลับไปเนี่ย แผ่นดินก็เหมือนกับไม่อาจจะรองรับบาปนั้นไหว ก็เลยแยกออกแล้วก็สูบร่างของพระองค์ลงสู่อเวจีไปเลย
โดยที่ดาบทไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไม่ได้สาปแช่ง ไม่ได้แสดงความอาฆาตใดๆทั้งสิ้นเลย
โห เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากจริง ๆ ค่ะ ว่ากฎแห่งกรรมนี้ทำงานของมันเองจริง ๆ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ถูกกระทำจะตอบโต้อย่างไรเลย บทเรียนสำคัญก็คือ ความเข้มแข็งที่แท้จริง มันอยู่ที่การควบคุมใจตัวเองนี่เอง
ใช่ครับ
และความเชื่อมั่นว่าผลของการกระทำมันจะเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นการยืนยันหลักการทุกอย่างที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเลย ว่าการจัดการใจตัวเองนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุด
ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ แล้วในชีวิตประจำวันของเราที่เราอาจจะไม่ได้เจอสถานการณ์ที่มันสุดขั้วขนาดนั้นนะคะ เราจะนำหลักการเหล่านี้มาปรับใช้ได้ยังไงบ้างคะ ในวิดีโอมีคำแนะนำเชิงปฏิบัติให้บ้างไหมคะ
มีครับ มีคำแนะนำพื้นฐานที่ผมว่าทำได้ง่าย ๆ เลยนะ คือเมื่อเรารู้ตัวว่าโกรธเนี่ย ให้ลองหยุดคิด หยุดรู้สึก หายใจเข้าลึกๆ
หยุดก่อนเลย
ใช่ครับ หยุดก่อน หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ การหยุดชั่วขณะเพื่อตั้งสตินี่แหละครับ เป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆ
การหยุดนี่ช่วยตัดวงจรความคิดฟุ้งซ่านได้ดีเลยนะคะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
การฝึกสติให้รู้ทันอารมณ์ครับ คือฝึกมองเห็นความโกรธที่มันเกิดขึ้น เหมือนกับว่าเป็นแขกที่มาเยี่ยม ไม่ใช่เจ้าของบ้าน
อ๋อ เป็นแค่แขก
ใช่ครับ เห็นความโกรธที่เกิดขึ้นโดยไม่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง คือรับรู้ว่ามันมีอยู่ แต่ต้องไปปรุงแต่งมันเพิ่ม หรือเอออตามมันไป มองว่ามันเป็นแค่สภาวะชั่วคราว เหมือนเมฆที่ลอยผ่านไป
เหมือนเมฆ
ครับ เดี๋ยวเดียวมันก็เปลี่ยนรูปแบบหรือจางหายไปเอง มันไม่ใช่ตัวตนถาวรอะไรของเรา
น่าสนใจมากค่ะ การฝึกแบบนี้ก็จะช่วยให้เราไม่ถูกอารมณ์ครอบงำได้ง่าย ๆ แล้วถ้าเป็นสถานการณ์จริง ๆ ล่ะคะ เช่นแบบเราเจอคอมเมนต์แย่ ๆ ในโซเชียลมีเดีย หรือมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เราจะเอาหลักการนี้ไปใช้ยังไงดีคะ
นำไปใช้ได้ตรงเลยครับ อย่างเช่น พอเจอคอมเมนต์ที่มันกวนใจเรา แทนที่เราจะรีบตอบโต้กลับไปด้วยอารมณ์ทันที ลองใช้เทคนิคหายใจลึกๆ ที่ว่าเมื่อกี้
ค่ะ หายใจลึก
สังเกตความรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจที่มันเกิดขึ้นในใจเรา ยอมรับว่า เออมันเกิดขึ้นนะ แต่เราเลือกที่จะไม่ส่งต่อพลังงานลบนั้นออกไป อาจจะเลือกเพิกเฉยไปเลย หรือปิดการแจ้งเตือนไปก่อน
ๆ อืมอืม
หรือถ้ามันจำเป็นต้องตอบจริง ๆ ก็รอให้ใจเราสงบลงก่อน แล้วค่อยตอบด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์
ตอบตอนใจสงบ
ใช่ครับ ส่วนกับเพื่อนร่วมงาน การที่เราฝึกมองว่าความขุ่นมัวมันเหมือนเมฆน่ะ มันก็จะช่วยให้เราไม่เก็บเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ มาเป็นอารมณ์ข้ามวันข้ามคืนได้
ค่ะ
อาจจะลองหาวิธีสื่อสารปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ตอนที่ใจเราพร้อมแล้ว แทนที่จะปล่อยให้ความไม่พอใจมันสะสมไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นความขุ่นแค้นฝังใจไป
เป็นการนำหลักการมาปรับใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันได้ดีมากๆเลยค่ะ สรุปแล้วสุดท้ายเหมือนกับว่า หัวใจสำคัญที่สุดก็คือการกลับมาดูแลใจตัวเอง ให้ดีที่สุดถูกต้องไหมคะ
สุด ดังคำสอนที่ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ
ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
ครับ การที่เราจะทุ่มเทพลังงานชีวิตของเรา ไปกับการครุ่นคิดถึงเรื่องราวแย่ๆ หรือความผิดของคนอื่นเนี่ย มันเป็นการสิ้นเปลืองอย่างยิ่งเลยนะครับ สู้เราเอาพลังงาน เอาเวลาเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง มาสร้างความสุขความสงบ ให้เกิดขึ้นในใจเราเองดีกว่าเยอะเลยครับ
มีประโยคนึงในแหล่งข้อมูลที่ดิฉันคิดว่าสรุปได้ดีมากเลยค่ะ คือการแก้แค้นที่ดีที่สุด คือการที่เรามีความสุขให้เขาได้เห็น
โอ้โห อันนี้ทรงพลังมากครับ
ไม่ใช่การไปตอบโต้ด้วยความรุนแรง แต่คือการที่เรายกระดับชีวิตและจิตใจของเราเองให้ดีขึ้น
เป็นมุมมองที่ดีมาก ๆ ครับ และอีกประเด็นที่ต้องย้ำกันไว้นิดนึง คือการแยกแยะระหว่างการให้อภัยในใจ กับการป้องกันตัวเองในโลกความเป็นจริงนะครับ
ค่ะ อันนี้สำคัญ
อย่างที่ในวิดีโอก็มีพูดไว้ว่า สามารถให้อภัยเขาได้ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องอนุญาตให้เขาเข้ามาทำร้ายเราได้อีก
อื ม
คือการให้อภัยเนี่ยมันเพื่อปลดปล่อยใจเราเอง ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลับไปอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยง หรือกลับไปไว้วางใจคนที่ไม่น่าไว้วางใจอีก
ค่ะ
การเรียนรู้จากประสบการณ์เพื่อป้องกันตัวเองในอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำควบคู่กันไปครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ การให้อภัยเพื่อใจเรา แต่ก็ต้องมีปัญญาในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วยนะคะ งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า จากการที่เราคุยกันเจาะลึกในวันนี้เนี่ย เราได้ข้อคิดสำคัญอะไรกลับไปบ้าง
ครับ
ดิฉันมองเห็นอย่างน้อยๆก็ สี่ ประเด็นหลักๆ เลยนะคะ หนึ่ง คือโทษของความโกรธที่มันทำร้ายตัวเราเองเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
ครับผม
สอง คือความเข้าใจในกลไกของกฎแห่งกรรม ว่ามันทำงานอย่างยุติธรรมด้วยตัวของมันเอง
ครับ
สาม คือประโยชน์ของการให้อภัยแล้วก็การปล่อยวาง ซึ่งมันคือการปลดแอกใจเราให้เป็นอิสระจริงๆ
ครับ
และ สี่ คือความเข้มแข็งที่แท้จริงน่ะมันอยู่ที่การควบคุมใจเราเอง ไม่ใช่การไปแก้แค้น แต่คือการรักษาความสงบภายใน แล้วก็การไม่จองเวรซึ่งกันและกันค่ะ
โอ้สรุปได้ครบถ้วนชัดเจนดีมากเลยครับ ผมอยากจะเอ่อชวนให้ลองนำไปขบคิดต่อยอดกันดูอีกนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
หลังจากที่เราเข้าใจเรื่องกรรมแล้ว เราฝึกปล่อยวางความขุ่นเคืองได้บ้างแล้วเนี่ยก้าวต่อไปของการพัฒนาจิตใจของเรา อาจจะเป็นการฝึกมองผู้ที่เคยทำไม่ดีกับเรา ด้วยความเมตตาได้หรือไม่
เมตตาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่หยุดโกรธนะ แต่พัฒนาไปถึงขั้นที่เรารู้สึกสงสาร เห็นใจที่เขากำลังสร้างเหตุแห่งทุกข์ให้กับตัวเขาเองในอนาคต ผ่านการกระทำเหล่านั้นของเขานะครับ
อืม
การเปลี่ยนผ่านจากความโกรธไปสู่ความเมตตาแบบนี้ได้เนี่ย บางทีอาจจะเป็นหนทางสู่ความสงบสุขที่มันลึกซึ้ง แล้วก็ยั่งยืนที่สุดก็เป็นได้นะครับ
น่าสนใจมากค่ะ
ครับ ลองพิจารณาความเป็นไปได้นี้ในใจดูนะครับ หรือการไปบอก